อานาวา
อืมไม่ได้
ไหน ไหนโกโกลาโกลาโอ้อย่างนี้มาแม่บอก
ทำไมมันไม่ได้อ่ะ
เอ้า นี่ของขวัญปีใหม่ ใครซื้อให้นะ โชว์สิ โชว์ก่อน เย้เยแดงซื้อให้นาวานะอะจะเป็นอะไรมาดูกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ช่วยแกะนะ
แกะ มันมันหนูว่ามันเหมือนหนูว่ามันจะเป็นของเล่นปืนตัวนั้นที่มันเหมือนกันนะ
นี่แกะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนั้นแกะดอกออกก่อน นี่อะแกะดอกออกก่อน โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ กล่องอะไรอ่ะ
ให้เยซูช่วยแกะสิ ฉีกเลย ฉีกออกเลย เออ ฉีกออกเลยช่วยกัน
มันคือกล่องอะไรอ่ะ
อ้ามันเป็นกล่องอะไรเนี่ย แนนโกเป็นอะไรเนี่ย นมเหรอ
ไม่ใช่นมหรอมั้ง
ไม่ใช่นมเหรอมั้ง มันเป็นกล่องนมนี่
ไม่ใช่กล่องนม
เอาเหรอ
เห็นไหมมันจะเป็นกล่องแบบนี้
โกโกโกลา
มันมีรู มันมีรู
โกโกลา
มันไม่ใช่กล่องนมแกะต่อ
อะแกะตรงไหน แกะตรงไหน
แกะตรง
คือหยังอะเดี๋ยวเบิ่งอัน
เอาเยซูแกะให้เร็วเร็วเร็วเยซูแกะให้นะวาสิครับ นี่นี่ดึงพลาสติกออก
เอามาเบิดอะเบิดจังไรล่ะ
นี่แบบนี้ก็ให้แล้ว
ยังไงอะก็ง่ายแหละ
เดี๋ยวใส่ละฮะ
นี่
เดี๋ยวใส่อีกอะเอามาเฮาอยู่ใส่เลย
จะได้ไหมเนี่ย เอาแกะดึงแรงๆ
แค่เนี้ย
ดึงแรงๆเลย แรงๆ
เออนั่น
เฮ้ย มันเป็นอะไรอะไหนดูสิ
เนี่ย เนี่ย
เฮ้ย
ตุ๊กตาน้องบอง
อะไร
ตุ๊กตาน้องบอง
น้องบองเหรอ
เนี่ย
อ้าวทำไมมีน้องบองอะ
เอาพันคือกันนั่นเอาเนี่ย
แล้วมันเป็นทุกเหมือนกันเลยอะ
โอ้โห เหรอ
ว่าเนี่ย
มีพี่จักเป็ดไหมเนี่ย
ไหนดูซิมีที่ใช้แบตหรือเปล่า
ไม่มีเลยอะ
เอาไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวเราจะเล่นหมด
โอ้ยนี่ไง
แบบนี้นี่ก็จะเล่น
นี
นี่มันมันหมดไหมเนี่ย
่ นี่ไงที่ใช้แบตอยู่ตูดเนี่ย
จะเนี่ย
ใช่
ทำไมมันอยู่ตัวล่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อันไหนเปิดดูสิ
เอาเอาไว้ตัวนี้เล่นดีกว่า
อันนี้เขาเรียกน้องอะไรนะ
ไม่ใช่
เขาเรียกน้องอะไรลูก
อันนี้คือ
ตัวนี้มันมีอันนั่นจน
เขาเรียกตุ๊กตาเลย
นี่อาจารย์มันบอก
ครับ
อ๋อจะ
เออใช่ใช่
ตุ๊กตาน้องบอง
ไหนทำไมมันไม่พูดอะลูก
ตุ๊กตาน้องบอง
โอ้โหเอลดีมากเลยตัวนี้เนี่ย
เอาเอาก็เดียวหวานแท้
โอ้โห โกโกลาโกลาโกลา
ยังสวย
โกโกลาโกโกโกลาโกเจเวียสามีดา
คีนา มันตอบสนองไว้อยู่เลยตัวชิกาโรกาดา
เอา
ไม่ใช่ตัวนั้นแบตมันจะหมด
อืม
โอ้ my god
นา โกนา
โอ้ย
อืม
โอ้ย โอ้ยน่ะ
งั้นขอบคุณยายแดงอีกดิ
โอ้ยเนาะคันเป็นอายสิได้นี้
โอ้ย
หึ
เอาเอา
เฮ้ย เสียงใคร
งามบ่สิได้เป็นของ
โอเคปิดคลิปแค่นี้แหละสวัสดีครับก่อนเร็ว บ๊ายบาย